Rabbit Shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แอโรไลท์กางเกงขาสั้นผ้านุ่มทีคอตตอน ไม่เพียงแต่ดูดี แต่ยังให้ความสบาย ไม่ว่าคุณจะใส่ทำกิจกรรมใด ๆ มีความยืดหยุ่น และทนทานทำให้คุณเคลื่อนไหว ได้สะดวกทุกกิจกรรม เนื้อผ้านุ่มสบาย ไม่ระคายผิว และยังช่วยระบายอากาศได้ดีด้วยทำให้คุณรู้สึกเย็นสบายตลอดทั้งวันกางเกงขาสั้นตัวนี้จะเป็นเพื่อนคู่ใจที่คุณต้องมี หากคุณต้องการความสบายและสไตล์ที่โดดเด่น กางเกงขาสั้น ผ้าทีคอตตอน นุ่มๆ จากแอโรไลท์คือตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณ สั่งซื้อเลยตอนนี้ แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง
แอโรไลท์กางเกงขาสั้นผ้านุ่มทีคอตตอน ปกติราคาตัวละ 590 บาท วันนี้จัดเซตสุดคุ้มมาให้ 1 เซต 3 ตัวประกอบด้วย สีดำ1ตัว สีน้ำตาล 1 ตัว สีเทาอ่อน 1 ตัว แต่ ถ้าโทรมาในรายการสดตอนนี้ แถมฟรีทันทีอีก 2 ตัว สีกรมท่า 1 ตัว สีเทาเข้ม 1 ตัว รวมมูลค่าทั้งสิ้น 2,950 บาท วันนี้พิเศษเพียง 990 บาท ได้รับรวม 5 ตัว ตกเฉลี่ยตัวละ 198 บาท ลดไปมากกว่า 70% เพียงโทรมาที่เบอร์ 026669426 หรือ add ไลน์ @Rabbit shopping หรือสแกนตาม QR code ที่อยู่ทางด้านหน้าจอ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน 2-5 วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Rabbit Shopping เพื่อนซี
24 ชั่วโม
24 ชั่วโม
ง แน่นอนวันนี้เจอชัยกับส้มนะครับคุณผู้ชมครับ
ง
นี่คือความตื่นตัวความมีชีวิตชีวา ท่ามกลางความนุ่มสบาย
เนาะ
ที่เราสองคนชอบมาก และหลายๆคนคุณพ่อคุณแม่จากครั้งที่แล้วก็ชอบเช่นเดียวกัน วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับแอโรไลท์กางเกงขาสั้นผ้านุ่มทีคอตตอนสบายจริงๆคุณผู้ชมฮะเพราะว่าอะไร
จริง
เพราะมันคือกางเกงที่นุ่มมาก
ใช่
ขาสั้น เข้ากับหุ่นของคนไทยนะ โดยเฉพาะนะขายหมดไปแล้วจากครั้งที่แล้ว หลายคนยังโทรเข้ามาที่โอเปอเรเตอร์บอกว่าจะซื้อต่อบอกหยุดก่อน
อืม จริง แล้วยังไง
รอจนกว่าโชว์นี้จะ on air เพราะนี่คือการกลับมาเติมสต็อกอีกครั้งหนึ่ง กลับมาตามคำเรียกร้องแบรนด์ดีลิขสิทธิ์จากสหรัฐอเมริกากว่า100
ค่ะ
ปีคุณผู้ชมฮะ
อืม
คุณใส่แล้วนะ จะไปท่องป่า ไปเดินป่าไปตะลุยน้ำตกทำกิจกรรม
เออ เออ เนี่ย
ไปนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ชายคาที่น้ำตกตรงไหนก็แล้วแต่ใส่ไปออกกำลังกาย ใส่ไปวิ่งจ็อกกิ้ง แม้แต่ใส่เข้าห้างไปกินอาหารตาม food court ได้หมดเลยทุกกิจกรรม นุ่มสบายระบายอากาศเป็นอย่างดีจ้า
และยังไม่พอค่ะวันนี้กลับมาเติมสต็อกเพราะว่าครั้งที่แล้วคือหมดเกลี้ยงนะคะคุณผู้ชมขากลับมาให้คือให้เยอะกว่าเดิม5ตัว5สีแต่ที่สำคัญคือลดราคาให้กับคุณผู้ชมด้วยและวันนี้ราคาพิเศษมากๆไม่ต้องรอรีบจับจองเป็นเจ้าของนะคะเบอร์โทรด้านล่างได้เลยอะปรบมือหน่อยตอนนี้ขายดีสายเข้าแล้วสายเข้าแล้วสายเข้าแล้วแต่นิดนึงทำไมถึงขายดีเพราะอย่างแรกเราชอบคุณผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมเนี่ยพอเราสัมผัสนะคะตัวกางเกงผ้าเขานุ่มมากอะเพราะว่าอะไรคุณผู้ชมขาก็คือตัวกางเกงอะค่ะนอกจากผ้านุ่มและเป็นทีคอตตอนใช่ไหมมันจะช่วยในการอบอุ่นนะคะใส่แล้วจะนิ่มนะคะนุ่มและเบาสบายที่สำคัญชอบตรงที่ว่า
เอ้ ย ยังไงยังไง อ่ะ อืม
ระบายอากาศได้ดีมากเหมาะกับบ้านเราหน้าร้อนหน้าฝนบ้านเรามี3ฤดูร้อนร้อนน้อยร้อนมากฉะนั้นหน้าร้อนไม่ว่าจะร้อนขนาดไหนเอาอยู่แน่นอนนะคะไม่อึดอัดด้วยนะคุณผู้ชมและที่สำคัญพี่ชัย
อืม <laughs> อ่ะฮะ ยังไง
ซักง่ายแห้งไวซักสะบัดตากแทบจะไม่ต้องรีดเราสามารถใส่ออกไปข้างนอกได้เลยจ้า
อ่ะเดี๋ยวจะว่าไปนะครับคุณผู้ชมครับลองดูความนุ่มของผ้าทีคอตตอนของเขาเดี๋ยวหมุนให้ดูอีกหนึ่งรอบมันคือความนุ่มสบายมันคือความพริ้วเพราะว่าความที่เป็นผ้าแบบโพลีเอสเตอร์ผสมกับคอตตอนนี่คือทีคอตตอนไงมันคือความนุ่มเหนียวแต่ว่าก็ให้ความเป็นตัวของตัวเองตลอดเวลารวมไปถึงการถักทอนะเขาขึ้นผ้าแบบว่าเป็นแบบ
อุ้ย ค่ะค่ะ
double knit double knit คือการยกโครงสร้างของผ้าให้มันโปร่งเพื่อเน้นการระบายแต่ความนุ่มความทรงตัวอยู่ที่ทีคอตตอนนั่นเองแต่ที่อยากจะบอกคือ
อืม ค่ะ ยังไง
ใส่แล้วคุณทำอะไรก็ได้ที่คุณมั่นใจโดยเฉพาะถ้าคุณต้องยืดแข้งยืดขาฉีกแข้ง
เฮ้ยจริงดิอุ้ย
ฉีกขากันแบบนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ข้างหนึ่งนะ
อุ้ย
อยู่กล้องอย่าเพิ่งไปไหนตามมาอีกข้างหนึ่งแบบนี้เห็นป่ะ
เออ เออ
เห็นป่ะมันคือความมั่นใจว่าทุกสรีระทุกกิจกรรมที่คุณทำจะยืดแค่ไหนก็แล้วแต่และที่สำคัญก็คืออยากให้ดูตรงนี้ฮะทันทีที่คุณย่อปุ๊บขากางเกงเขาจะร่นขึ้นมาอยู่เหนือเข่ามันคือความปลอดภัยเวลาคุณซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่หรือว่าซื้อไปฝากคุณตาคุณปู่
เออ จ้ะ อ่า
มันจะทำให้การเดินกับทุกกิจกรรมเนี่ยมันจะไม่ขัดแข้งขัดขาขัดเข่าทำให้ท่านเดินได้อย่างปลอดภัยและนี่คือความที่คิดมาแล้วของ Arrow Ride กับความที่ผ้าสบายแล้วก็รองรับทุกอิริยาบถได้เป็นอย่างดียังไม่พออยากให้ดูเรื่องเชือก
เออ อ่ะ ค่ะ เออ ยังไง
เนี่ยนะอยากจะบอกว่าเขาอะก็จะมีเชือกที่เย็บติดอยู่ด้านหลัง
อืม เออ
ของแบรนด์ซึ่งอยู่ด้านในของกางเกงซึ่งเชือกเนี่ยคุณผู้ชมฮะเอางี้ละกันเดี๋ยวให้ดูจากเอวเลยคือมันสามารถที่ยืดดึงสุดๆเลยนะ
เออ
ยืดออกมาแบบนี้มันได้อีกข้างละ6นิ้ว
เฮ้ย จริงว่ะ
มันได้ข้างละ6นิ้วแปลว่ายางยืดตรงนี้มันก็ช่วยขยายได้อีกเชือกก็ขยายได้อีกวันนี้คุณหุ่นธรรมดาพรุ่งนี้คุณไปกินหมูกระทะคุณกลายเป็นหุ่นหมีฉับพลันมันก็หมีฉับพลันตามคุณทันทีแต่ทันทีที่คุณดึงเชือกข้างเดียวแบบนี้
เออ ค่ะ เป็นไง เฮ้ย
มันก็ไม่หลุดนะ
เออก็จริงเนาะ
ไม่เหมือนตามท้องตลาดโดยทั่วๆไปที่ถ้าเกิดอย่างนี้มันต้องหลุดทันที
อืม ใช่ใช่
เพราะว่าเขาเย็บเอาไว้อยู่ด้านหลังตรงนี้คุณผู้ชมฮะด้านหลังนี่เขาจะมีแบรนด์ของเขาแล้วก็จะเย็บอยู่ด้านหลังแปลว่ามันคือการตรึงเชือกล็อกเชือกเอาไว้ทำให้คุณซักอย่างไรคุณดึงอย่างไรเชือกกับกางเกงมันจะไปด้วยพร้อมกันไม่หลุดหายเหมือนกางเกงเดิมๆที่คุณเคยเจอมาก่อนหน้านี้
อืม เออ ค่ะ
นะและยังไม่พอนะคุณผู้ชมกระเป๋าเขาสองข้างเนี่ยผมใส่เป็นไซส์
ยังไงยังไง
M
อืม
L กับ XL มันจะใหญ่กว่านี้อีกนะคือใส่ของใหญ่ได้คุณใส่โทรศัพท์ใหญ่ๆเลยจ้ะ
ค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
กางเกงกระเป๋าอยู่ทรงแล้วที่สำคัญคือทุกอย่าง
เออ เอาสร้อยมาเอาอีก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 
ไม่หลุดไปไหน ไม่หลุดไปไหนเอาอีกเหรอเอาอีกเหรอเอาอีก
เอออีกอีกเออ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 
เอาดิเอาไงแกรถอะไรตัวนี้ล่ะ
เออเอาเป็นว่าวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ Arrow Light นะคะเสิร์ฟโปรโมชั่นให้ถึงหน้าจอใครโทรทันให้ไปเลย5ตัว5สีราคาพิเศษตามหน้าจอรีบโทรก่อนสินค้าจะหมดจ้า
วันนี้เรากลับมาตามคำเรียกร้องของพ่อพ่อแม่แม่กันอีกแล้วนะครับกับ Arrow Light ครับกางเกงขาสั้นผ้านุ่มทีคอตตอนที่ครั้งที่แล้วนะขายดีมากจนขาดตลาดจนหมดสต็อกกลับมาคราวนี้อีกครั้งนะบอกเลยจัดไปจุกๆเอาไปเลย5ตัวกับราคาทั้งหมดแบงค์พันมีตังทอนเพียงแค่990 บาทเอง
ก็ตอนนี้อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนแบบนี้ก็ต้องจัดแล้วนะคุณผู้ชมเพราะว่าเนื้อผ้าดีมากนะคะเป็นทีคอตตอนเป็นคอตตอนผสมโพลีเอสเตอร์ค่ะเส้นด้ายโอ้โหแข็งแรงทนทานแล้วก็ระบายอากาศได้ดีมาก
อยากจะบอกแบบนี้ว่าใส่แล้วเนี่ยนะคือเราสบายใจเพราะอะไรเพราะการออกแบบการตัดเย็บเนี่ยเขาคิดครบจบมาให้อยู่ในตัวของเขาแล้วคุณนะไม่ว่าจะใส่ไปเที่ยวเดินป่าเดินเล่นน้ำตกทำกิจกรรมออกกำลังกายหรือแม้แต่ใส่เข้าห้างก็ไปได้หมดบางคนใส่นอนยังได้เลยนะสวมใส่ได้ทุกโอกาสอย่างแน่นอน
และวันนี้อุ้ยได้ทั้งหมด5ตัว5สีนะจ๊ะมีสีดำ1ตัวสีน้ำตาล1ตัวสีเทาอ่อน1ตัวแต่ถ้าสมมตินะคุณผู้ชมนะโทรเข้ามาในรายการสดตอนนี้ย้ำเอาตอนนี้เลยแถมฟรีทันทีอีก2ตัวมีกรมท่า1ตัวสีเทา1ตัวรีบโทรมาก่อนโปรจะหมด5ตัว5สีจุกๆไปเลยโอ้
โอ้โห
พี่ชายคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณทุกสายทั่วประเทศนะคะ Arrow Light มาทีไรขายดิบขายดีจริงๆแต่ว่าเขามีไซส์ให้เลือกด้วยนะผู้ชายผู้หญิงนะคะใส่ด้วยกันได้เลยเป็นยูนิเซ็กค่ะเริ่มกันที่ไซส์ M นะคะเอารอบเอวก่อนอันนี้เป็นนิ้วนะได้ตั้งแต่30จนถึง33นิ้วนะคะแล้วก็ความยาว21นิ้วนะคะส่วนไซส์ L รอบเอวนะคะได้ตั้งแต่33จนถึง36นิ้วนะคะแล้วก็ความยาว22นิ้วนะคะส่วนไข่ไซส์ใหญ่คุณ big size XL รอบเอวนะคะได้ตั้งแต่36ถึง39นิ้วและความยาว23นิ้วมี3ไซส์เลือกมี M มี L แล้วก็มี XL ใครใส่ไซส์ไหนเลือกได้เลย
เดี๋ยวอยากให้ดูแบบนี้ความขยายของเขาอย่างที่บอกไปเขายืดได้อีก6นิ้ว
จริง
จู่ๆคุณกลายเป็นหมีอย่างฉับพลันเนี่ยกางเกงเขาก็รองรับคุณได้เหมือนกันถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวขออนุญาตตรงกลางตามมาตรงกลางแบบนี้อยากจะให้ดูว่ามันจะสามารถใส่เข้าไปที่มันยืดได้มากขนาดไหน
ยังไง ใครจะใส่
เดี๋ยวขออนุญาตเชิญน้องแซก
น้องแซกก่อน
น้องแซกเป็นอีกหนึ่งคนที่ XL ก็เอาอยู่บ้างเอาไม่อยู่บ้างลองดูว่า XL ของ Arrow Light ตัวนี้เอาอยู่ไหมเชิญน้องแซกหน่อยปรบมือต้อนรับน้องแซกนิดนึง น้องแซกเอ๊ะอาจจะดูธรรมดาไปไหม พอไหม
เอางี้เราเอาแซกมาก่อนใช่ไหมให้แซกใส่ก่อนไหมล่ะ เอาแซกใส่ก่อนเลยจะได้รู้ไง
อ่ะ
นั้นแซกอยากจะใส่ข้างไหนเชิญค่ะ
นี่เอาแปลว่า
อันนี้
ใส่ข้างเดียวเหรอ
ปกติใส่กางเกงไซส์อะไรไซส์อะไร
XL ตอนนี้ใส่ XL อยู่แล้วแต่เราจะบังคับให้แซกใส่
เข้าเลย
XL ข้างเดียว
ใส่เลย
ใส่ XL ข้างเดียว
คุณผู้ชมผู้ชายไซส์ XL แล้วใส่ข้างเดียวนะคะ
ใส่ข้างเดียวนะ
อันนี้ข้างเดียว เฮ้ยกางเกงยีนนะข้างในกางเกงยีนด้วยเอายังไงจ๊ะยังไงจ๊ะฉันช่วยค่ะ
โอเคใส่ไปแล้วข้างเดียว
ดึงขึ้นดึงขึ้น
นี่เหลือข้างนะ
เฮ้ย
นี่เหลือข้างเอาไง
เอางี้ยังไม่พอ
ยังไม่พอ
ขอผู้ชายชอบผู้ชายหล่อๆขอหล่อๆอีกหนึ่งคนขอน้องทีมา
เชิญน้องทีปรบมือต้อนรับน้องทีหน่อยสวัสดีครับ น้องทีครับโจทย์ยากแล้วครับ
มาอ่ะ
นี่คือไซส์ XL นะน้องทีน่าจะใส่ไซส์ L
เดี๋ยวนะ ฉันว่าเล่นอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งนะ เข้าไปแล้วดึงขึ้นดึงขึ้นใครช่วยสิช่วยดึงขึ้นเฮ้ยขึ้นเลยโอ้ อันนี้คือไซส์ XL นะคะผู้ชายไซส์ใหญ่ตัวใหญ่2คนใส่กางเกงตัวเดียวไซส์ XL ของ Arrow Light
นี่ไง
ไม่ขาดแข็งแรงทนทานแต่ทำไมรู้ไหมมันยังเห็นถึงความนุ่มความสบาย
<laughs> นี่คือความยืดความนุ่มความสบายจากทีคอตตอนกางเกงขาสั้นนุ่มๆจาก Arrow Light ที่คุณต้องรีบเป็นเจ้าของนะจ๊ะ วันนี้เรากลับมาตามคำเรียกร้องของพ่อพ่อแม่แม่กันอีกแล้วนะครับ กับ Arrow Light ครับกางเกงขาสั้นผ้านุ่ม ทีคอตตอนที่ครั้งที่แล้วนะ ขายดีมาก จนขาดตลาดจนหมดสต็อกกลับมาคราวนี้อีกครั้งนะ บอกเลยจัดไปจุกๆ เอาไปเลย 5 ตัวกับราคาทั้งหมดแบงค์พันมีตังทอนเพียงแค่ 990 บาทเอง
ก็ตอนนี้อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนแบบนี้ก็ต้องจัดแล้วนะคุณผู้ชมเพราะว่าเนื้อผ้าดีมากนะคะเป็นทีคอตตอนเป็นคอตตอนผสมโพลีเอสเตอร์ค่ะเส้นด้ายโอ้โหแข็งแรงทนทานแล้วก็ระบายอากาศได้ดีมาก
อยากจะบอกแบบนี้ว่าใส่แล้วเนี่ยนะคือเราสบายใจเพราะอะไรเพราะการออกแบบการตัดเย็บเนี่ยเขาคิดครบจบมาให้อยู่ในตัวของเขาแล้วคุณนะไม่ว่าจะใส่ไปเที่ยวเดินป่าเดินเล่นน้ำตกทำกิจกรรมออกกำลังกายหรือแม้แต่ใส่เข้าห้างก็ไปได้หมดบางคนใส่นอนยังได้เลยนะสวมใส่ได้ทุกโอกาสอย่างแน่นอน
และวันนี้อุ้ยได้ทั้งหมด5ตัว5สีนะจ๊ะมีสีดำ1ตัวสีน้ำตาล1ตัวสีเทาอ่อน1ตัวแต่ถ้าสมมตินะคุณผู้ชมนะโทรเข้ามาในรายการสดตอนนี้ย้ำเอาตอนนี้เลยแถมฟรีทันทีอีก2ตัวมีกรมท่า1ตัวสีเทา1ตัวรีบโทรมาก่อนโปรจะหมด5ตัว5สีจุกๆไปเลยนี่เห็นไหมคะคุณแม่ผู้ชายตัวใหญ่ไซส์ใหญ่แบบ XL เนี่ยนะคะก็สามารถใส่ได้ไม่ขาดด้วยนะแล้วก็ทรงเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมแต่เราชอบตรงที่รู้ไหมถึงแม้ว่าผู้ชายจะแบบว่าเอาตัวออกไปก็ยังกลับมาเป็นสภาพเดิม
ใช่
ใช่แต่ว่าแน่นอนค่ะคุณแม่ในเรื่องของการซักก็ง่ายมากนะคะซักง่ายแห้งไวแค่ซักสะบัดตากนะคะเพียงแค่นี้เนี่ยก็สามารถใส่ได้แล้วไม่ต้องรีดสีไม่ตกนุ่มเบาสบายที่สำคัญราคาดีด้วยกระเป๋าไม่แหกจ้า
นี่ฮะชอบมากเลยพอใส่ความเป็นทีคอตตอนแบบนี้ลงไปกับกางเกงขาสั้นนุ่มๆแบบนี้คุณผู้ชมครับมันคือความพริ้วความสบายและที่สำคัญคือไซส์ใหญ่สุดของเราในวันนี้คือ
นะ
XL แล้ววันนี้ XL มันรองรับคน 2XL ได้ด้วย
เฮ้ย
ถ้าไม่เชื่อเราต้องขอต้อนรับนายแบบคนใหม่ของเราขอเชิญคุณบิวในรายการครับผม
จ้า นี่
สวัสดีคุณบิวครับ
สวัสดีค่ะ
ยืนยันอย่างเป็นเอกฉันท์เนี่ยว่าตัวเองใส่กางเกงไซส์อะไรครับปกติ
ประมาณ42ครับ
42 ก็คือมา 2XL
12 โอ้
2XL
นี่คือไซส์คน 2XL หนักประมาณเท่าไหร่ตอนนี้
โอ้100 กว่าแล้ว
100 กว่าถ้าที่บ้านคุณมีคนหนัก100 กว่ารูปร่างประมาณนี้คุณ
ร้อยกว่า
2XL แต่วันนี้ตัวใหญ่สุดของเราคือ XL
ใช่ถูก
เพราะฉะนั้นวันนี้ใส่มาคือ
นี่เอ้ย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 
นี่ไงเฮ้ย คน 2XL ใส่
เอ้ย
XL อ่ะเฮ้ย
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เหรอขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ติดเข่าด้วยไม่ติดเข่าด้วย
เอ้ย เอ้ย
อึดอัดนะอึดอัดไหม
ไม่แอบสบายครับ
รั้งไหม
ไม่รั้งเลยนะดู
ไม่รั้ง
เออ
ขาเลย
ดูลองดูความขยายลองดูความขยาย
เออ
XL เดียวสามารถรองรับคน 2XL อุ้ยยังย่อโชว์อีกเหรออุ้ยจริงเหรอจริงเหรอเฮ้ยเฮ้ย
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยโอ้ อุ๊ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ใส่
เห็นไหม
XL อยู่นะคะย้ำอีกรอบ
แต่ตัวจริงเขาใส่ 2XL นะแต่
ใช่
XL ของ Arrow Light วันนี้รองรับ 2XL ได้
เออ
และยังมีความสบายมีความนุ่มมีความขยายเพราะว่าผ้าของเขาเป็นแบบทีคอตตอนที่มันนุ่มจริงๆนะ
เออ ใช่
ไม่ติดเข่าด้วยไม่ติดเข่าด้วย
ไม่ติดเข่าไม่ติดเข่าใช่มัน
ใช่
ชอบใช่
ล่นขึ้นมาตรงนี้คือความปลอดภัยโดยเฉพาะคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะๆหรือว่าอายุเยอะๆเวลาเดินจะได้ปลอดภัยมันไม่คลุมเข่าเวลาที่เราเคลื่อนที่ถูกไหม
จริง ใช่เออ
รวมไปถึงเนื้อผ้ามันเป็นแบบว่า double knit ไงมันถักทอแล้วมีโครงสร้างโปร่งระบายอากาศตลอดเวลาแล้วก็มีความนุ่มความเหนียวด้วยแต่ที่ชอบคืออะไรรู้ป่ะ
อืม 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 ยังไงยังไง
ความเชือกขอดูเชือกหน่อยขอดูเชือกกางเกงเห็นไหม
เออ ดูเชือกหน่อยนี่
นี่คือเอวกางเกงอ่ะยางเขาสามารถยืดได้ถึง6นิ้ว
จ้ะ
เชือกก็ยืดได้ถึง6นิ้วด้วยนะแบบนี้เลย
ด้านข้างไหมล่ะด้านข้างไหม
แบบนี้เลยแบบนี้แบบนี้เลย
ด้านข้างไหมเออนี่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 
นี่ไงแบบนี้เลยแล้วถ้าอ่ะคุณบิวลองเหลือเชือกเส้นเดียวเดี๋ยว
เออ
ดึงเลยดึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ย
คุณเคยดึงเชือกแบบนี้กับกางเกงตลาดนัดป่ะ
หลุดเลยพี่
สิ่งที่เกิดขึ้นคือเชือกกางเกงมันหลุดจากกัน
หลุดไปแล้ว
แต่เนี่ยคือเห็นไหมพอเขาดึงเชือกข้างเดียวอีกข้างหนึ่งเขาก็ไม่หลุดตามออกมาเพราะอะไรอ่ะคุณบิวหันหลังนิดนึงเพราะว่าเขาเย็บติดเอาไว้เนี่ยฮะ
เออ อีกอุ้ย เออ ให้ดูเลยใช่ไหม
ตรงนี้เลยอ่ะตรงนี้มีไมโครโฟนนิดนึงไม่เป็นไรแต่เขาเนี่ยเห็นไหมเห็นฉลากไหม
จ้า อ่ะ อันนี้ช่วย เราก็ได้เห็นไซส์เลยปะ
ใช่ไหมเห็นไซส์ XL อยู่นี่นะแต่มันกลับหัวอยู่นะขอโทษทีแต่ตรงนี้คือเขาเย็บติดตรงนี้ฮะเขาเย็บติดเชือกอยู่ด้านหลังตรงนี้
ว่าเนี่ยคือไซส์ XL เลย เอออ่ะ เย็บล็อกไว้เนาะ
เย็บล็อกเอาไว้แปลว่าคุณดึงหรือบางทีคุณปั่นผ้าแรงและอื่นๆเนี่ยเชือกกับกางเกงจะไม่หลุดออกจากกันเหมือนอย่างเคย
อืมอืม โอ้ แต่ทีเนี้ยอยากรู้เขาใส่ XL ใช่ป่ะ XL แต่เขาไซส์จริงคือเขา 2XL
ถูกต้อง
เอาแล้วตรงเนี้ยตรงกระเป๋าอะยังใส่ของได้อยู่ไหมมันฟิตไหม
อันนี้ดูมือใหญ่มือใหญ่นะครับ
มือนะเออ
หายไปทั้งมือ
เฮ้ย
หายทั้งมือเลย
เฮ้ยเนี่ยหายไป
มือหายเข้าไปเลย
เข้าไปหมดเลยนี่เอาไปอีกอีกเข้าไปอีกโอ้โหโอ้โห
ลงได้อย่างสบายเลยเนาะ
โอ้โห
ที่สำคัญคือพอมือข้างหนึ่งหายไปแล้วอีกข้างหนึ่งขออนุญาตแบบนี้เนี่ยบอกว่าใส่ไปปุ๊บหายไปเลย
ใช่ Pro Max ด้วยอ่ะ
เห็นปะ หายไปเลย
Pro Max อ่ะ
แล้วทรงดีด้วยแล้วทรงดีด้วยเห็นไหม
ใช่ อืม
นี่คือความที่เขาคิดมาแล้วกระเป๋าลึกแต่ว่าไม่เกะกะหน้าขาคุณเขาก็เลยทำให้คุณใส่ของได้เยอะแล้วก็ออกทุกกิจกรรมเนี่ยได้อย่างสบายใจของไม่หล่นจากกระเป๋าแต่ที่คุณผู้ชายกังวลมากกับผ้านุ่มแบบนี้ทิ้งตัวแบบนี้คืออะไรรู้ป่ะความเป้า
ค่ะ อ่า อืม นี่ อืม ค่ะ หรอ
ที่บางทีคือหลายทีอ่ะคุณผู้ชายจะไม่มั่นใจเวลาที่ส่วนนูนของร่างกายมันเป็นจุดสนใจมากจนเกินไปเขาเพิ่มเป้าหลอกให้
อืม อืม อ่า
เป้าหลอกคือการจัดระเบียบเป้าให้ดูเป็นระเบียบขึ้นและเพิ่มเนื้อผ้าอีกชั้นหนึ่งให้จึงทำให้หลายๆคนที่ใส่เนี่ยกางเกงผ้าคอตตอนนุ่มที่คอตตอนนุ่มๆแบบเนี้ยของ
อ่า
Arrow Line จึงชอบไงเพราะว่าใส่แล้วไม่ว่าคุณจะออกกำลังกายรูปแบบไหนคุณจะแหกแข้งแหกขายืดแข้งยืดขายังไงมันก็มั่นใจว่าจุดนูนคุณไม่เป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับใครหลายๆคนมากจนเกินไปคุณผู้ชมครับ
เออ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ความนุ่มความสบายความยืดหยุ่นเนี่ยมันดีขนาดไหนยังไม่พอนะระบายอากาศดีไม่ร้อนไม่อึดอัดนะคะซักง่ายแห้งไววันนี้บอกเลยสายแน่นมากๆหมดแล้วหมดเลยมากับโปรโมชั่นที่พิเศษมากกว่าเดิมรีบโทรกับ Arrow Light ค่ะ
โทรเลยครับ แอโรไลท์กางเกงขาสั้นผ้านุ่มทีคอตตอน ไม่เพียงแต่ดูดี แต่ยังให้ความสบาย ไม่ว่าคุณจะใส่ทำกิจกรรมใดๆ มีความยืดหยุ่นและทนทานทำให้คุณเคลื่อนไหวได้สะดวกทุกกิจกรรม เนื้อผ้านุ่มสบาย ไม่ระคายผิว และยังช่วยระบายอากาศได้ดีด้วยทำให้คุณรู้สึกเย็นสบายตลอดทั้งวันกางเกงขาสั้นตัวนี้จะเป็นเพื่อนคู่ใจที่คุณต้องมี หากคุณต้องการความสบายและสไตล์ที่โดดเด่น กางเกงขาสั้นผ้าทีคอตตอนนุ่มๆจากแอโรไลท์คือตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณ สั่งซื้อเลยตอนนี้ แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง
แอโรไลท์กางเกงขาสั้นผ้านุ่มทีคอตตอน ปกติราคาตัวละ 590 บาท วันนี้จัดเซตสุดคุ้มมาให้ 1 เซต 3 ตัวประกอบด้วย สีดำ1ตัว สีน้ำตาล 1 ตัว สีเทาอ่อน 1 ตัวแต่ ถ้าโทรมาในรายการสดตอนนี้ แถมฟรีทันทีอีก 2 ตัว สีกรมท่า 1 ตัว สีเทาเข้ม 1 ตัว รวมมูลค่าทั้งสิ้น 2,950 บาท วันนี้พิเศษเพียง 990 บาท ได้รับรวม 5 ตัว ตกเฉลี่ยตัวละ 198 บาท ลดไปมากกว่า 70% เพียงโทรมาที่เบอร์ 026669426 หรือ add ไลน์ @Rabbit shopping หรือสแกนตาม QR Code ที่อยู่ทางด้านหน้าจอ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน 2-5 วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย
อ่ะเอาจริงๆนะ หลายคนเดินช้อปปิ้งตามห้างก็จะเจอแอโรไลท์แบบนี้แหละ โดยเฉพาะกางเกงผ้าทีคอตตอนที่นุ่มสบายแบบนี้ ตัวหนึ่งปกติเนี่ยถ้าคุณไปดูตามห้างเลยนะ เดี๋ยวให้ดูตามนี้เลย นี่คือตัวที่แขวนในห้างจริงๆ ตัวหนึ่งตามป้ายดูตรงนี้เลยครับ อยู่ที่ 590 บาท 590 บาทเนี่ยหลายคนก็กล้าซื้อเพราะว่าด้วยความเป็นแบรนด์ด้วยคุณภาพที่เขาไว้วางใจอยู่แล้ว แต่วันนี้อยากจะบอกว่าซื้อกับเรา 5 ตัว 5 สีกับราคาโปรโมชั่นให้ไป ตกเฉลี่ยตัวละ 198 บาทจ้า
เย้ มีสีอะไรบ้าง เริ่มกันที่มีสีดำนะคะ แล้วก็มีสีน้ำตาล สีเทาอ่อน อันนี้ใครโทรทันได้ไปก่อน 3 ตัวนะ และให้ฟรีๆอีก 2 ตัว สีกรมท่าเพิ่มอีก 1 ตัวและสีเทาเข้มเพิ่มอีก
จ้ะ
1 ตัว เป็น 5 ตัว 5 สีและที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ เรามีไซส์ให้เลือกด้วยนะคะคุณผู้ชมเริ่มกันที่ไซส์ M นะคะ รอบเอวเนี่ยนะคะ นิ้วนะ ได้ตั้งแต่ 30 จนถึง 33 นิ้วนะคะ แล้วก็ความยาวเนี่ย 21 นิ้วค่ะ ส่วนไซส์ L นะคะ รอบเอวได้ตั้งแต่ 33 จนถึง 36 นิ้ว แล้วก็ความยาว 22 นิ้ว ส่วนไซส์ใหญ่คุณมีไซส์บิ๊กบึ้มเลย รอบเอว 36 จนถึง 39 นิ้ว และความยาว 23 นิ้วมี 3 ไซส์ M L XL ไซส์ไหนเลือกได้เลย
และทุกไซส์ราคาเดียวกันด้วย และที่สำคัญคือวันนี้ไซส์ใหญ่สุดของเราคือ XL ที่อยู่ในมือผมตอนนี้ หลายคนบอกว่าอยากเห็นปรากฏการณ์อย่างที่ช่วงต้นรายการได้ทำไป คือเอาคน2คนไซส์ยักษ์มาใส่ใน XL ตัวเดียว ให้มันรู้กันไปว่า XL ของ Arrow Light ตัวนี้มันยัดคนได้ถึง 2 คนในเวลาเดียวกัน ขอเชิญน้องแซกกับน้องทีอีกรอบหนึ่
ว้าวมาเลย
ง มาแล้วเอาแล้วเปิดก่อนได้เปรียบ
เอาใครก่อน เอาแซกก่อน
ให้แซกใส่ก่อนนี่แหละมา
แซกใส่ไป นี่กางเกงตัวเดิมนะ
ลองดู หลายคนดูแล้วบอกว่ามันเข้าไปได้ยังไงอ่ะสองคน
XL ผู้ชายเดี๋ยวนะ
ก็เข้ามาให้เห็นนี่แหละ
นี่
นี่หนึ่งคน
ช่วยค่ะ ด้านหลังเลยเราช่วยกันดึงเลย
น้องที มา
นี่
ทีมา
เฮ้ย แซกใส่ไปแล้วง่ายมากเลยอะ
ทีมาเอาละครับเอาละครับงานนี้เอาละครับ
เอาละ ผู้ชาย
เอาจัดไปจัดไป
อู้ เฮ้ยเฮ้ย เอาดึงดึง
หนึ่ง
ว้า
ปรบมือ
วอันนี้คือไซส์ XL ที่เป็นตัวเดิมที่ทำให้ดูตั้งแต่ในช่วงที่แล้ว
ใช่
ใส่ตัวเดิมอีกหนึ่งรอบเห็นไหมว่าผู้ชายตัวใหญ่2คนก็ใส่ได้ที่สำคัญไม่ขาดนะทรงยังคงดีเหมือนเดิม
ถูกต้อง
นะคะพี่ชัย
เราให้ดูว่าการขยายเนี่ยจาก XL พอใส่2คนลงไปนี่มันเกิน XL ไปเยอะมากแต่ว่าไซส์ของ
จริง
XL จาก Arrow Light ตัวนี้รองรับได้เป็นอย่างดี คุณจะใส่แบบนี้ไปเที่ยวเล่นเดินป่าไปเที่ยวน้ำตกไปอุทยานไปทำกิจกรรมตามธรรมชาติหรือออกไปออกกำลังกายใส่เดินห้างกินอาหารฟู้ดคอร์ทไปเที่ยวเล่นกับครอบครัวของคุณหรือแม้แต่เช่นอย่างผมบางทีใส่แล้วลืมแล้วก็นอนหลับไป
ยังไงอะ นอนอาบน้ำไหมจ๊ะ
ไม่อาบด้วยมันก็คือความนุ่มสบายระบายอากาศได้เป็นอย่างดีใส่ได้ทุกโอกาส
ไม่อาบด้วย
mix and match ได้ง่ายแห้งไวไม่อมน้ำแล้วก็ไม่อมเหงื่อด้วยที่สำคัญคือเมืองไทยหน้าร้อนอันนี้มันก็แห้งเร็วกว่าปกติด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะราคาเต็มวันนี้นะคะกางเกงผ้าทีคอตตอนที่นุ่มใส่สบายหญิงก็ใส่ได้ชายก็ใส่ได้ใส่ด้วยกันได้เลยซื้อไปเลย5ตัว5สีราคาเต็มนะคะเกือบ 3,000 วันนี้จ่ายราคาเดียว990 บาทย้ำอีกรอบนะคุณแม่ไม่ต้องตกใจลดไปมากกว่า 70% นะคะ990 บาทตกต่อตัวเฉลี่ยง่ายมาก198 บาทใครโทรทันรีบโทรหมดแล้วหมดเลยจ้า แอโรไลท์กางเกงขาสั้นผ้านุ่มทีคอตตอนปกติราคาตัวละ590 บาทวันนี้จัดเซตสุดคุ้มมาให้1เซต3ตัวประกอบด้วยสีดำ1ตัวสีน้ำตาล1ตัวสีเทาอ่อน1ตัวแต่ ถ้าโทรมาในรายการสดตอนนี้แถมฟรีทันทีอีก2ตัวสีกรมท่า1ตัวสีเทาเข้ม1ตัวรวมมูลค่าทั้งสิ้น 2,950 บาท วันนี้พิเศษเพียง 990 บาท ได้รับรวม 5 ตัว ตกเฉลี่ยตัวละ 198 บาท ลดไปมากกว่า 70% เพียงโทรมาที่เบอร์ 026669426 หรือ add ไลน์ @Rabbit shopping หรือสแกนตาม QR Code ที่อยู่ทางด้านหน้าจอ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน 2-5 วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย